ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนในอดีตในปัจจุบันและสืบไปเป็นนิจ มายังท่านในวันนี้มีดังต่อไปนี้ จงอบอุ่นใจและผ่อนคลายอยู่ต่อพระพักตร์แห่งความบริสุทธิ์และการเยียวยารักษาของเราเถิด จงนิ่งเสีย ขณะที่เราเปลี่ยนแปลงจิตใจและความคิดของเจ้า จงละความกระวนกระวายใดๆของเจ้า เพื่อที่เจ้าจะสามารถรับเอาสันติสุขของเราได้ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า อย่าเป็นเหมือนพวกฟาริสีที่เอาแต่สร้างกฎเพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนเคร่งศาสนา พวกเขาหมกมุ่นอยู่กับกฎระเบียบที่ตนเองสร้างขึ้นมาจนมองไม่เห็นเรา แม้กระทั่งทุกวันนี้ กฎเกณฑ์ที่คริสเตียนสร้างขึ้นเองยังคงทำให้ผู้คนมากมายตกเป็นทาสของมัน พวกเขาจดจ่ออยู่แต่กับการกระทำของตนเองแทนที่จะเป็นเราลูกเอ๋ย เจ้าจะมีชีวิตที่สำแดงถึงเราได้ก็ต่อเมื่อเจ้ารู้จักเราอย่างสนิทสนมเท่านั้น และการรู้จักเราเป็นการส่วนตัวจำต้องอาศัยเวลาเพียงลำพังด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ย จงปล่อยวาง วางใจ นิ่งสงบเสีย และรู้เถิดว่า เราคือพระผู้เป็นเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้เสริมเติมอำนวยพรแก่เจ้า ทุกวันทุกเวลา และทุกสถานการณ์ อาเมน